ก็เหลือเพียงแค่คนเดียวนะครับกับโอกาสในการลุ้นเหรียญทองจากสี่คนที่แข่งขันในวันนี้ครับทีมเทควันโดของไทยเราครับนี่คือคู่แข่งของน้องเล็กนะครับจากจีน
น้องเล็กนี่ในรุ่นนี้ส่วนใหญ่ขึ้นไปเจอใครก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างนะครับ
ครับ
ผู้ตัดสินจากเลบานอนนะครับ ถ้ามายืนประกบกันแบบนี้เราก็ไม่ได้เป็นรองครับสำหรับลีเสี่ยวยี่นะครับ คู่ต่อสู้จากจีนครับ ลุ้นหลายอย่างครับเอาละครับ ยกแรกเริ่มแล้วครับลุ้นทั้งแต้มทั้งคะแนนแล้วก็ลุ้นอาการบาดเจ็บของน้องเล็กด้วยนะครับ เข่าขวาเราต้องระวังครับ
อาการที่เข่าขวานี่อยู่ด้านหน้านะครับโอกาสที่จะ เรียกว่ายกขึ้นมาหรือพยายามลุ้นเตะโอกาสที่จะไปปะทะกับ ขาของฝั่งตรงข้ามก็มีเยอะครับฉะนั้น ต้องระวังเลยครับ
สไตล์ของเขาก็ดูเหมือนว่าจะลักษณะ แคล่วคล่องว่องไวเหมือนกับเรานะครับเพราะว่ารูปร่างก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่ เอาละครับขึ้นไปติดไม้ติดครับมาขอเกี่ยวทีหนึ่ง
นี่ครับว่า จะสังเกตได้ว่าจากรอบที่ผ่านมานะครับน้องเล็กนี่สามคะแนนที่เรียกว่าเตะเข้าหน้าหรือเข้าศีรษะคู่ต่อสู้นี่จะแบบ เชือดนิ่มๆนะครับ
แม่เขามาค้างได้เหมือนกันครับเหมือนกับมาพักไว้ครับ เตะแล้วมาพักไว้ที่ไหล่เราครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับอืม
ตัดออกครับตัดออกแล้วโดนเตือนด้วย
ไม่ได้ครับเรายังนำอยู่สามต่อศูนย์ครับ
มาถึงตรงนี้เชื่อในจังหวะฝีมือของน้องเล็กนะครับ ไม่แน่จริงไม่ได้เป็นแชมป์โลกครับ กรรมการจากเลบานอน
ครับ
เร่งเหลือเกินครับไม่อยากให้ยืนจดจดจ้องจ้องกันนานครับอยากให้เข้าทำนะครับ
เรียกว่า ต้องพยายามที่จะดูเชิงด้วยกันทั้งสองฝ่ายครับผีผลามไม่ได้ครับ
ใช่ครับ ต่างฝ่ายต่างต้องระวังตัวนะครับ
แต่เราได้เปรียบครับเรานำอยู่สามต่อศูนย์นะครับ เขาเองต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องเดินหน้ามากกว่าเราครับ
แล้วลีเซียวยี่นี่โดนเตือนแล้วด้วยนะครับ
มาแล้วครับผ่านยกแรกครับเราได้เปรียบครับ
จบ แบบนี้สวยครับอ่า
ถ้าเปิดหัววันนี้ได้ดีด้วยการคว้าเหรียญทองได้เป็นประเดิมนะครับก็เชื่อว่าในวันถัดๆไปครับทีมเทควันโดของไทยเราก็น่าจะเดินหน้าต่อเนื่องด้วยความมั่นใจได้ครับ
ดูจังหวะแต้มของเรานะครับ
มาเนี่ยครับเขาก็พยายาม เตะสูงเพื่อที่จะลุ้นทำคะแนนนะครับแต่ไม่ได้ครับ
เรายืนพื้นอยู่ที่หกเหรียญทองนะครับท่านผู้ชมครับ นี่จะเป็นเหรียญทองเหรียญที่เจ็ดหรือไม่นะครับ แต่มีข่าวมาแล้วนะครับจากทางเรือใบวินเซิร์ฟว่าการแข่งขันในรุ่น twenty-niner หญิงนะครับ น้องไนท์นพเก้าภูลพัฒน์กับ นิชาภา ไหวไหวนะครับทำคะแนนเสียสิบเก้าคะแนนตอนนี้นำเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็น่าจะได้เหรียญทองนะครับ จากเรือใบไรวินเซิร์ฟนะครับ
ครับเดี๋ยวก็ต้อง
เดี๋ยวรอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ
รอการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ครับ
ก็ถ้าน้องทิพย์น้องเล็กชนาธิปทำได้นี่จะ วันนี้อาจจะมีสองเหรียญให้เราได้เห็นนะครับ
ใช่ครับ
ยังรักษาคะแนนนำ สามศูนย์ เอาไว้นะครับ ระวังครับระวังนะเขาแทรกเข้ามา
เขาขึ้นมาแล้วครับ
ได้ลำตัวเราไปทีหนึ่งครับ
<laughs> กรรมการต้องบอกให้เข้าทำกันครับ โอ้โห
อ้าวของเราได้หัวไปอีกทีหนึ่งครับ
นี่ครับมา โอ้โห นี่ครับของเขาหันไปบอกโค้ชว่าไม่โดนนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะประท้วงหรือเปล่าครับ นั่นแหละครับประท้วงแล้วครับ คือตัวนักกีฬาจะจะเป็นคนรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยโดนหรือไม่โดนนะครับก็จะบอกโค้ชให้ประท้วง
จะรู้ ครับ ถ้าประท้วงไม่สำเร็จนี่เราขึ้นไปเป็น หกหนึ่ง นะครับมีช่องว่างหายใจหายคอพอสมควรเลยนะครับ แต่เราโดนเตือนมา ถ้าเขาประท้วงไม่สำเร็จนี่ถือว่าแลกได้คุ้มครับเตือนเราก็ คะแนนเขายังไม่ขยับนะครับ ดูภาพช้ากันครับเราน่าจะได้ เห็นก่อน
อืม
จังหวะจิกลงมา
แม่ดู
ไม่ถึงนะครับ
แม่ดูอย่างนี้เหมือนไม่ถึงนะครับ นี่ครับ ตัวของ ลีเซียวยี่ก็คงจะรู้แหละครับว่า ปลายเท้าของ น้องเล็กเราไม่ถึงศีรษะเขาครับ
คือกรณีแบบนี้บางครั้งนักกีฬาต้องต้องหันไปบอกเลยนะครับถ้ามั่นใจต้องหันไปบอกโค้ชเลยเพราะว่าคนประท้วงคือคือโค้ชที่นั่งอยู่ครับ
ครับใช่ครับ ครับ นี่ครับแต่ในในในมุมของกรรมการที่ให้คะแนนเนี่ย อาจจะมองว่า โดนทำนองนั้นนะครับ
ครับ
แต่ถ้าตัวนักกีฬารู้ก็จะบอกโค้ชแล้วโค้ชประท้วงก็ถือว่าเขาประท้วงสำเร็จนะครับ
ครับผู้ตัดสินกลางนะครับชูนิ้วขึ้นมาแบบเมื่อสักครู่นี้เขาจะตัดเราจากที่ให้เป็น หกหนึ่ง ก็ตัดออกสามแต้มนะครับเหลือนำ สามหนึ่ง ครับยังนำอยู่ครับไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับอย่าให้เสีย ผ่านไปครึ่งทางแล้วครับของยกที่สอง นำสองแต้มอยากได้อีกสักหน่อยครับ นำสักสามคะแนนขึ้นไปให้อุ่นใจหน่อย อืมระวังครับ
ต้องระวังหน่อยครับ
โอ้โหเนี่ยครับเราโดนเตือนครับตัดเป็น้คะแนนของเขาเลยครับโดนเตือนสองครั้งนะครับ
โอ้โห โอ ใช่ครับ อ่า
เขายังค้างเราอยู่ครึ่งหนึ่งครับอ้าวเข้ามาโดนไหม
เหลือนำแต้มเดียวครับ ก็ ต้อง เน้นๆเลยครับกะจังหวะดีๆครับน้องเล็ก
สามเท่าแล้วครับเขามาอีกแล้วครับลำตัวมาอีกแล้ว
สามเท่าแล้วครับ
แหมสามแต้มนี่เขา ตอนเล็กตอนน้อยลำตัวเรามานะครับในขณะที่เราได้จังหวะทำซี่ศีรษะเขาครั้งเดียวนะครับแต้มเท่ากันแล้วครับ โอ้โหลุ้นกันถึงดีกาแล้วครับ ว่ากันต่อในยกสุดท้ายครับสามเท่าครับ
คือไม่ทราบว่าอาการบาดเจ็บที่เข่าขวาของน้องเล็กเนี่ยจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนหรือเปล่านะครับ แต่มานั่งอยู่ด้านข้างเวทีในช่วงพักยกก็ดูสีหน้าก็ ยังยังไหวอยู่ครับน้องเล็ก
แต้มเบียดกันเรียกว่าลุ้นเบียดหัวใจเหลือเกินนะครับนี่ครับจังหวะนี้ครับ
ครับ นิดเดียวครับ เกือบเลยนะครับเกือบจะได้สามคะแนนตรงนี้ครับ
สามเท่าก็จริงนะครับแต่ว่าปัจจัยก็คือว่าเขาโดนเตือนไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ อ่าแล้วยังไม่โดนตัดนะครับถ้าโดนอีกครั้งหนึ่งนี่โดนปรับหนึ่งคะแนนทันที
ครับ
แต่ว่าของเรานี่โดนไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ ทำให้เขามีคะแนนขึ้นมาเท่าเราตอนนี้
คือผู้ตัดสินเตือนเตือนเราครั้งหน้าเขายังไม่ได้คะแนนนะครับแต่ว่าถ้าเกิด เตือนทาง จีนนี่เราเป็นคะแนนของเราทันทีครับ
ครับ
แต่ต่างกันแค่นี้เองนะครับ
มาแล้วครับมาลุ้นกันในยกสุดท้ายครับ เป็น ช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายนะครับสองนาทีสุดท้ายครับน้องเล็กจะได้เหรียญทองแรกของเทควันโดในวันนี้หรือเปล่า
คะแนนต่อไปสำคัญมากครับไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครนะครับใครได้ก่อนในช่วงยกสุดท้ายนี่ครับโดนเตือนแล้วครับของเรา
อืมครับ
ถือว่าชิงความได้เปรียบขึ้นมาครับแซงมาสี่สามประคองให้อยู่นะครับประคองให้อยู่
<laughs> ครับ อยู่ในช่วงต้นยกสุดท้ายนะครับแต่เรา ได้เปรียบอีกครั้งเลยครับ
เข้าไหมครับ
นี่ครับ
โอ้เรามั่นใจ
เรามั่นใจนะครับแต่
เรามั่นใจ ต้องต้องนี่ครับเชเอาแล้วครับ
อะไรครับ
เชขอแล้วครับ ทางโค้ชเชครับ
มา
ใช่หรือเปล่านี่ครับ
ครับ คือน้องเล็กออกอาการเหมือนมั่นใจนะครับ
เราจะต้องประท้วงว่าคะแนนที่ไม่ขึ้นเมื่อสักครู่นี้อ๋อทาง ผู้ตัดสินจากเลบานอนถามผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ เมื่อสักครู่ตัดสิน ได้ครับ
ได้ครับอือ อ่าครับ
โอ้โห
ต้องดูว่าทางเขาจะประท้วงว่าคงไม่ประท้วงครับ
ไม่ประท้วงไม่ประท้วงเจ็ดสามอย่างนี้หายใจ
อ่าครับ อือหือ
โอ้โห
เอาละครับหนึ่งนาทีไม่ถึงหนึ่งนาทีครึ่งครับ
นำสี่คะแนนครับ ต้องฉากหนีแล้วครับ
ประคองตัวดีๆครับป้องกันดีๆ
เหรียญทองอยู่แค่เอื้อมแล้วครับน้องเล็ก
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
นี่ครับสีข้างได้ไหมไม่จะเหมือนกัน
ครับเราได้เปรียบนะครับนำสี่แต้ม
ระวังนะครับระวังระวังศีรษะ
ครับ
คือระวังกลัวสามคะแนนเขาครับเรายันไปเรามั่นใจว่าได้ครับ
ใช่ครับ เรามั่นใจแล้วนะครับนี่ อ่าเรามั่นใจปุ๊บกรรมการก็อ้าว <laughs> หยุดหยุดมาพิจารณากันครับ
อันนี้เป็นของโค้ชเชครับ
อ่าคราวนี้เป็นโค้ชเชครับ <laughs> อ่าเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีครับเอาละครับใกล้เคียงมากแล้วนะครับกับการที่น้องเล็กชนาธิป ซ้อนขำจะคว้าเหรียญทองครับ
ต้องบอกจุดด้วยนะครับว่าตรงไหน
ครับ คือน้องเล็กอาจจะไม่ได้หันไปบอกโค้ชเชโดยตรงนะครับแต่ออกการมั่นใจครับ โค้ชเชก็เรียกว่ามีสิทธิ์อยู่ก็ขอใช้สิทธิ์นี่แหละครับ
แบบนี้นัดกันได้นะฮะคือคือคือโค้ชอาจจะบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ อืม
ลูกไหนมั่นใจนี่ต้องต้องแสดงอาการเลย
ครับให้ออกอาการให้เห็นเลยครับนี่ครับ
ไม่ชัดนะครับมุมนี้ไม่ชัด
โอ้โห แม่คือโดนผมเนี่ยโดน
โดนนะครับโดน
โอ้
แต่ว่า
จะได้หรือเปล่าครับ อืม
ยันเข้าไปข้างหลัง
ครับ
อาจจะไม่ได้นะครับอาจจะไม่ได้
ครับ อืม
ใกล้เคียงมาก
มุมนี้แหละครับ
โอ้โห
อื
อันนี้ชัดนะครับ
ม โอ้
แต่
โอ้
สงสัยว่าภาพ
เป็นเป็นภาพ
คนละมุมเปล่า
ของเดิมหรือเปล่าครับ เอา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 
นี่บอกชี้ให้ดูครับ
อีกคนบอกไม่ใช่ครับ
อีกคนนึงชี้ให้ดูครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีครับ เราเราลุ้นคนกลางอยู่ครับคนกลางคนกลางกวักมือเรียกบอกอันไหนครับได้ครับได้ได้ครับโอ้โหโอ้โห
ได้ครับโอ้โห
แม่ไม่มีคนกลางแย่เลยครับ
อาจจะมาเห็นภาพช้าในจังหวะสุดท้ายครับที่เราเห็นเหมือนกัน
ใช่ครับ อ่าครับครับ อือหือโค้ชเชโล่งอกเลยครับ
คือมาเห็นภาพช้า โอ้
โอ้โห
เห็นภาพช้าจังหวะเดียวกั่บเราครับจังหวะสุดท้ายมันชัดสุดครับ
แม อือหือ
สิบแล้วครับอาแล้วครับเหรียญทอง
โอ้โหไม่ถึงหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
ต้องบอกว่าเหรียญทองเหรียญที่เจ็ดนะครับ
ต้องขอบคุณกรรมการคนกลางเลยครับมาสะกิดอีกทีนะครับ โอ้โห
ตอนนี้ก็ต้องฉากหนีไปเรื่อยๆแล้วก็ประคองแล้วครับมาหัวจิตหัวใจครับนี่บาดเจ็บตั้งแต่ก่อนหน้านี้ครับวิ่งเข้ามาโดนเท้าอีกแล้วสามแต้ม
อืมได้แล้วครับนี่ครับโอ้โหอ้าวอ้าวอ้าวของเขาประท้วงแน่เลยครับ
ไม่เป็นไรครับ
อ่าแล้วครับเขาบอกโค้ชว่าไม่โดนครับอืมยังไงก็นำห่างอยู่เยอะครับ
ไม่เป็นไรครับ ครับ
สามสิบสองวินาทีสุดท้ายที่เหลือครับถ้าไม่ได้ตรงนี้เรายังนำอยู่สิบต่อสามครับแต่ถ้าได้ นำสิบแต้มเลยครับสิบสามสาม อืม
ต้องบอกว่าสำหรับเรานะครับเป็นการประท้วงที่
ครับ
ไม่เสียวเท่าไหร่
ครับ เพราะว่าสามสิบสองวินาทีนะครับ
ครับแล้วก็นำอยู่
นำอยู่เยอะพอสมควร
นำอยู่เยอะพอสมควร
ด้านหลังนะครับที่ สวมสูทดำเชิ้ตขาวนะครับคุณพิมลศรีวิกรนะครับนายกสมาคมเทควันโดก็เรียกว่า ลุ้นลูกทีมอยู่ที่ขอบสนามกันเลยครับตอนนี้
ตั้งเป้าไว้หนึ่งเหรียญทองนะครับตั้งเป้าไว้แบบที่ไม่กดดันตัวนักกีฬาแล้วก็ทางทีมงานเขาประท้วงสำเร็จนะครับ
ครับ อืม ประท้วงได้ครับนำสิบต่อสาม
เรา ครับผม
ครับ ยังนำอยู่เจ็ดแต้มครับแล้วเวลาเหลือสามสิบสองวินาทีเท่านั้นครับ
อย่าประมาทนะครับให้เวลาหมดไปเรื่อยๆครับเขาต้องเล่นของสูงนะครับ
นะครับกันดีๆครับกันดีๆ กันดีๆโอ้โหจะเอาเพิ่มอีกตั้งหากได้ด้วยครับโอ้โหจะประท้วงอีกหรือเปล่าครับทางเขา
โดนตัดแต้มนะครับก็ไม่ตัดแต้มครับเขาเตือนเราครับก็แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม ครับ โดนเตือนครับมาแต่นำสิบสามสามแล้วครับแน่นนะครับเขาต้องประท้วงครับเขาต้องประท้วงไม่น่าแปลกใจครับไม่น่าแปลกใจ <laughs> เอา ให้เขาประท้วงครับ ครับก็น่าจะเป็นการยืนยันในส่วนเหรียญทองที่เจ็ดของ
ครับ
ไทยเรา จากเรือใบก่อนแล้วนะครับและเหรียญทองที่แปดอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าเชื่อว่าไม่น่าพลาดครับจากน้องเล็กชนาธิปซ้อนขำนี่เลยครับ หลับตาปีเลยครับลีเซียวยี่ ดูมุมนี้น่าจะชัดเจนครับ โดนไหม โอ้โห
นักกีฬาน่าจะรู้ตัวนะครับนักกีฬาเองน่าจะรู้ตัว
ครับ เอาละครับ
คือไม่ได้ติดเฮดการ์ดครับ
พิจารณาเครียดครับครับ
จังหวะนี้คือเท้าสัมผัสหน้าเลยนะครับ
ครับ ถ้าประท้วงไม่สำเร็จนี่ขาดเลยครับ ถ้าประท้วงสำเร็จก็ยังเกือบเกือบขาดอยู่ดีครับ
ในขณะที่ยังไม่ยืนยันเหรียญทองเหรียญนี้นะครับเหรียญทองจากเรือใบวินเซิร์ฟยืนยันแล้วนะครับเหรียญที่เจ็ดแล้วเรากำลังจะได้เหรียญที่แปดในเวลาใกล้เคียงกันเลยนะครับจากน้องเล็กชนาธิปซ้อนขำ
ครับ ครับ อืมแล้วกลายเป็นว่าเขาประท้วงได้ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยังนำห่างอยู่นะครับ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดวินาที ตัดออกก็ยังนำอยู่สิบต่อสามครับ
ครับเอาละครับ สิบกว่าวินาทีสุดท้ายครับป้องกันดีๆเท่านั้นครับน้องเล็กจะได้เหรียญทองแน่นอนครับ เนี่ยครับต้องยกกันไม่ให้เขาเข้าติดครับ ไม่ให้เขาเข้าถึงครับ อืม กันไว้เรื่อยๆครับห้าวินาทีสุดท้ายครับไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ อืมอีกหนึ่งวินาทีครับขออีกนิดเดียวหมดเวลาครับเหรียญทองครับสำหรับน้องเล็กชนาธิปซ้อนขำครับมา ก็ชื่นใจกันทั่วประเทศครับแฟนๆชาวไทยเรา
สมศักดิ์ศรีนะครับสมศักดิ์ศรีแชมป์โลกคนปัจจุบันแล้วก็เป็นเจ้าของเหรียญทองแดงระดับโอลิมปิกเกมส์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งภาพให้ชมกันต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับการ แสดงความยินดีลงไปครับนี่ครับ
ครับ ทำได้สำเร็จครับเชื่อว่าแฟนๆทางเมืองไทยที่ชมจากการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจร่วมลุ้นร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องเล็กชนาธิปซ้อนขำนะครับก็คงจะรู้สึก ชื่นใจชื่นมื่นไม่แพ้กันนะครับนี่ครับกองเชียร์ชาวไทยครับ โอ้โหเธอทำได้อย่าง สมศักดิ์ศรีคู่ควรกับการเป็นแชมป์โลกล่าสุดครับ
คือหัวจิตหัวใจด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่ได้เรียนไปว่ามีปัญหาที่หัวเข่าครับเข่าขวานี่ไปผ่าตัดเข่ามาแล้วก็เพิ่งจะหาย แล้วก็มาฟิตซ้อมได้ประมาณเดือนเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับ คือเราจะเห็นได้ว่าน้องเล็กนี่เป็นนักกีฬาเทควันโดที่ มีการลุ้น เตะ ยกเท้าสูงทำคะแนนได้ดีนะครับก็จะเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสได้ลุ้นสามคะแนนอยู่ตลอดครับ ครับเดี๋ยวเราพักกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ
รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงนะครับนี่เป็นเหรียญทองแรกของเทควันโดในการแข่งขันอินชอนเกมเลยนะครับ ซุนนุยหนิงนะครับจากไทเปคนที่น้องเล็กเอาชนะมาได้นะครับ ในการแข่งขันตัดเชือกนะครับ คุณวิมลนะครับเป็นผู้มามอบดอกไม้นะครับ คุณวิมลนี่ก็เป็นคนที่อยู่ในเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของสมาคมเทควันโดของเรานะครับ มานับสิบปีแล้วนะครับ ก็เป็นทางผู้บริหารของสมาคมเทควันโดต่างๆนะครับที่จะเป็นคนมอบเหรียญให้กับนักกีฬานะครับเลวิต้าโรนานะครับจากฟิลิปปินส์นี่เป็นคนแพ้ในรอบตัดเชือกนะครับ ก็จะ ได้ในส่วนของเหรียญทองแดงไม่มีการชิงเหรียญทองแดงนะครับแล้วกติกาของ เทควันโดในเอเชียนเกมนี่จะแตกต่างจากโอลิมปิกเกมนะครับที่เราเคยเห็นการแข่งขันในโอลิมปิกนั้นจะมีการ แข่งขันรอบผู้แพ้นะครับเพื่อชิงเหรียญทองแดงกันนั้นเทควันโดจะ เป็นการแข่งขันที่ถ้าใครแพ้ก็ตกรอบเลยนะครับแล้วรอบชิงเหรียญทองแดงก็คือคนที่ได้เข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศและเป็นผู้แพ้เหมือนกับมวยสากลสมัครเล่นนะครับ จะแตกต่างจากโอลิมปิกครับและนี่คือเหรียญเงินนะครับ ลี่เสี่ยวยี่นะครับจากจีนที่แพ้น้องเล็กครับเหรียญทองครับ ชนาธิป ซ้อนขำนะครับ น่าชื่นชมจริงๆครับ ดูรอยยิ้มของคุณวิมลครับต้องขอสวมกอดเลยนะครับ ตั้งเป้าไว้หนึ่งเหรียญนะครับเป็นหนึ่งเหรียญที่ทำได้แล้วสำหรับสมาคม เทควันโดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรา ฟังเพลงชาติไทยกันนะครับ จะเป็นครั้งแรกนะครับในสนามเทควันโดที่เพลงชาติไทยของเราดังกึกก้องขึ้นนะครับและเราหวังว่าจะมีเสียงเพลงชาติดังอย่างนี้อีกในวันต่อๆไปครับ ร่วมชื่นชมกับความสำเร็จของ น้องเล็กชนาธิป ซ้อนขำนะครับเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อครับ